จุกรู จุกรูใครเข้ามาแล้วทนฟังไม่ได้ก็ กลัวจะเส้นโลหิตในสมองแตกก็ออกไปไม่ได้นะครับเอาเฉพาะพวกที่ชอบสไตล์ผมก็เป็นคนแบบนี้ นะหนึ่งรูปไม่หล่อไม่ทำศัลยกรรมบนใบหน้าหน้าตาเลิกลักนะ ร้อนตัว หิวแสงอะไรครับผมยอมรับหมดนะครับ ใครจะด่าผมเป็นอะไรผมได้ครับถ้าท่านด่าแล้วมีความสุขก็เชิญแต่ถ้าด่าทีๆก็หาย แอดมินก็ดูอยู่สักพักอ้าวชื่อหายไปแล้วอ้าวมองไม่เห็นเดชาจะไม่เห็นกูได้ไงด่าตลอดเลยถ้าด่าสักคำสองคำพอมีเหตุมีผลก็ดูกันต่อไปรายการก็มีแค่ลุงตู่แกก็รอดอยู่ยาว ลุงตู่ถ้าแกพูดได้แกบอกกูอยู่ยาว นะครับหลายๆคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเป็นนายกที่เขาเรียกอะไร มีความอดทนมากที่สุด ไม่ว่าใครจะด่าจะสาปจะแช่งยังไงก็เป็นไงไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเพราะว่า นะเพราะว่าจำเป็นต้องเสียสละตัวเอง นะเสียสละตัวเองมา7 ปีแล้วเสียสละเอารถถังมายึดอำนาจตั้งแต่ปี57เสียสละ นะ อยู่ในอำนาจต่อมานี่7 ปีแล้วก็ขอเสียสละต่อไป ต้องช่วยเหลือประชาชนสงสารประชาชนทุกครั้งที่เปิดกระจกมองเห็นประชาชนแล้ว รู้สึก นะเป็นห่วงใยไม่อยากจะลาออกเลยเพราะความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนยังไม่หมดไปโอ้โห นะฮะนี่ลุงตู่แกว่าอย่างนั้นนะ เห็นประชาชนแล้วน้ำตาจะไหล นะน้ำตาจะไหลไม่เป็นไรแล้วครับอย่าน้ำลายยืดแล้วกันนะครับ นะไม่ใช่เห็นประชาชนแล้วน้ำลายไหลนะอันนั้นอย่าง ไม่รู้ทีมงานท่านมีใครบ้างหรือเปล่าพอลาเห็นประชาชนน้ำลายไหลเลย นะอยากจะกินประชาชนหรือเปล่าไม่รู้นะก็ว่ากันไป ก็อยู่กันต่อไปครับเป็นนายกที่มีความอดทนที่สุดในโลก นะญี่ปุ่นรู้สึกเขาลาออกไปแล้วที่ไหนคงไม่มีใครอยู่อะ เนี่ยแหละครับอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมาจากการรัฐประหารเนี่ยแล้วมันสืบทอดอำนาจมาตั้งเป็นพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้มันอยู่ยาวครับ กลไกต่างๆก็เอื้อประโยชน์หมด ก็ไม่สามารถที่จะขับจะไล่ได้ ก็ฝากคนนะที่ไป ประท้วงแล้วก็ไปเรียกทหารมายึดอำนาจก็ดูไว้มันไม่ออกหรอกครับ มันเข้ามาแล้วมันอยู่ยาวเลย นะไม่ต้องสนใจเสียงประชาชนแล้ว นะครับไม่ต้องสนใจครับใครอยากประท้วงมันก็ท้วงไปทำผิดกฎหมายมันก็จับ ส่วนในสภาเสียงก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเท่ากับว่าประเทศเราถึงทางตันประชาชนก็ทางเลือกก็ไม่มี ก็ต้องไปประท้วงตามสามเหลี่ยมดินแดงอะไรว่าไปราชประสงค์ ก็ไม่ออกนะครับตำรวจก็ไล่จับนะ ในสภาก็ไม่มีน้ำยา ทำท่าทำทางปล่อยข่าวเล่นละครจะคว่ำนายกจะคว่ำรัฐบาลสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมพอมันต่อรองกันได้อ้าวนี่กระทรวงนี้มึงเอาไปงบประมาณมึงเอาไปอะไรทุกอย่างมันก็จบ นะครับบ้านเมืองเราตอนนี้ก็สิ้นหวังตัวใครตัวมันนะครับ นะเหมือนที่เขาบอกว่าวัคซีนมี2ตัว นะคือตัวใครกับตัวมันจุกรู้ นะครับบ้านเมืองเรามาถึงจุดนี้นะครับ นะด่านายกก็โดนแจ้งความจับ นะครับด่าวัคซีนก็โดนอาจจะโดนแจ้งความจับหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้อยค่าวัคซีนก็ไม่ได้วิจารณ์วัคซีนก็ไม่ได้ประเทศเราแม่งมาถึงจุดนี้นายกก็วิจารณ์ไม่ได้ ถ้าใช้ถ้อยคำหยาบก็โดนแจ้งความจับอัจฉริยะก็โดนไปคดี นะก็ว่ากันไปก็ทนทนกันไปครับเดี๋ยวเราก็ตาย ไม่มันก็ตายเราก็ตายเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทนไป ก็บอกแล้วอย่าไปเรียกทหารมายึดอำนาจมันอยู่ยาว อำนาจเนี่ย นะครับยิ่งเสพมันก็ยิ่งติดมันเหมือนยาเสพติดอำนาจ นะ เคยเป็นนายกมาจากการยึดอำนาจต่อมาก็มาเป็นนายกมาจากการเลือกตั้ง ไปไหนมาไหนมันก็โอ้โหมีรถนำ นะมีสิทธิพิเศษ นะครับ นะมีอำนาจใครก็เกรงใจ นะจะทำอะไรก็ได้งบประมาณก็อยู่กับนายกนะใครๆมันอยากเป็นนายกเพราะนั้นมันไปแล้วมันก็เสพติดอำนาจมันมีอำนาจวาสนา คนก็ต้องยกมือไหว้โอ้โหครับท่าน ได้ครับพี่ดีครับผม ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายนายกยังบอกเลย ได้ครับพี่ ดีครับผมเหมาะสมครับนาย ทุกคนมันก็ต้องเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนก็คอยเลียคอยอะไรต่างๆก็เลียเฉพาะ รองเท้าบูทนะเลียรองเท้าเลียขนหน้าแข้งบางคนเลียไปถึงไข่ ไข่เคยถลอกหมดนะเดี๋ยวจะสูญเสียอะไรต่างๆการใช้งานไปเพราะนั้นก็ฝากพวกที่เลียทั้งหลายก็เอาแต่พอสมควรไม่ใช่เลียจนไข่ถลอกเลยมันจะส่วนไข่ใครถลอกก็ไม่รู้ไปลองไปเปิดดูห้องน้ำนะครับ ก็มาถึงวันนี้มันก็นั่นเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้ข้างในสภาก็ทำอะไรไม่ได้นอกสภาก็ทำอะไรไม่ได้ นะประเทศเป็นของเขาไปแล้ว ก็คงพูดได้แค่นี้ ก็ทนทนกันไปเถอะ นะอย่าไปสนใจนะครับ นะอยู่ต่อ ตามสบายเถอะคุณพ่อ ไว้วางใจนายก264ไม่ไว้วางใจ208งดออกเสียง3ผู้เข้าประชุม475ก็ได้เสียงไว้วางใจรองบ๊วยก็แสดงให้เห็นว่าไง มันมีรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลหรือแม้กระทั่งพรรคตัวเอง นะคนในพรรคตัวเองก็อยากมีอำนาจ นะคนเป็นเลขาธิการพรรคเขาก็อยากจะมี power อยากจะดูแลสสอยากได้งบประมาณอยากอะไรต่างๆมันธรรมดา คนมาเป็นสสอย่างเดียวมันก็ได้แค่เงินเดือน นะแต่อยู่ฝ่ายรัฐบาลมันก็ต้องการได้งบประมาณ ต้องการได้อะไรฮะ ได้เงินจากงบประมาณเอาไปใช้ นะเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนวงเล็บบางคนก็เพื่อประโยชน์ตัวเองบ้าง ก็ธรรมดาแต่ถ้าไม่ได้งบประมาณไม่ได้อำนาจอะไรเลยมันจะเป็นทำไมนะรัฐบาล เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยสสแต่ละพื้นที่เป็นไงงบประมาณมาลงพวกเราบ้างไหมอะไรต่างพอไม่ได้มันก็ต้องโวยวาย นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นรัฐมนตรีก็ต้องดูแลสสนะเจ็บป่วยไข้งานบวชงานแต่งอะไรโอ้ยมันค่าใช้จ่ายเยอะ นะคนจนจะไปเป็นสสมันยาก นะเพราะว่าข่าวลือเข้ามานะเอาข่าวลือแล้วกันนะอย่าไปยืนยันพอยืนยันก็แจ้งจับกูอีกแล้วนะกูก็เพิ่มอีกแล้วในคดีหมิ่นประมาท นะก็ต้องมีการซื้อเสียงต้องใช้เงินใช้ทอง นะครับ นะและเงินที่ต้องใช้ในการซื้อเสียงก็มาจากไหนมาจากการทุจริตคอร์รัปชัน ข่าวลือนะข่าวลือไม่ใช่ข่าวจริง มาจากเงินทอนงบประมาณต่างๆกระทรวงไหนเงินเยอะ สมมุติเป็นแสนล้าน 10% ก็หมื่นล้านไอ้เงินเหล่านี้ต้องมาใช้ในการซื้อเสียงใช่หรือไม่อันนี้ข่าวลือนะข่าวลือ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในกระทรวงไหนที่มันมีงบประมาณเยอะๆคุณก็มีเงินทอนเยอะใช่หรือไม่นี่ประชาชนเขาถามนะ ผมไม่ได้ยืนยันนะเขาลือมาเพราะนั้นเงินเยอะมันก็มีเอาเงินพวกนี้อะไรไปซื้อตัวสส ซื้อตัวสสมันก็มีสองแบบแบบแรกก็คืออะไรซื้อคนที่มีโอกาสได้รับเลือกตั้งมาเอาหัวละ30 ล้าน50 ล้าน นะคนไหนมี power มีพรรคพวกมาเป็นแก๊งเป็นมุ้ง5 คน 10 คนก็ได้เยอะหน่อย อาจจะได้80 ล้านอะไรก็ว่าไป มันก็ซื้อมาก็คนพวกนี้ก็ได้รับเลือกตั้ง ก็เวลาเลือกตั้งเรียบร้อยคนพวกนี้ก็เหมือนลูกจ้าง นะรับเงินเดือนจากรัฐเดือนละประมาณทั้งเงินประจำตำแหน่งเงินอะไรต่างๆรวมแล้วแสนกว่าก็เป็นลูกจ้างก็ฟังคำสั่งเขาบอกให้ยกมือ ก็ต้องยกเขาบอกให้ไปตายก็ต้องตาย คนพวกนี้ก็ไม่ใช่ผู้แทนราษฎรนะครับเป็นลูกจ้างของเจ้าของพรรค อันนี้ก็เป็นประเภทแรกอันนี้เขาลือมานะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนี่เป็นเอาเรื่องข่าวลือมาเล่าเฉยๆกับอีกเรื่องที่เขาลือคือพูดง่ายพอเลือกตั้งมาแล้วปรากฏว่าของเราได้น้อยไม่ได้มาก เราก็ไปซื้อตัวสสมานะ กับจากพรรคฝ่ายค้าน นะครับก็ไปซื้อจากพรรคฝ่ายค้านมาเขาเรียกว่าไปซื้องูเห่ามาก็ตัวประมาณ30 ล้าน นะพวกนี้มันจะพร้อมจะขายตัวเพราะเป็นสสแล้ว ก็มีการซื้อตัวมาหัวละ30 ล้านนี่เขาลือกันนะ เขาเรียกว่าสสงูเห่า นะบางคนก็อยู่พรรคฝ่ายค้านไปนั่งอยู่ฝ่ายรัฐบาล พอถึงเวลาก็ไปยกมือนะแล้วก็คอยแสดงความคิดเห็น เชียร์รัฐบาลทั้งที่อยู่ฝ่ายค้านคือพวกนี้เขาเรียกพวกงู นะครับนะงูเห่าก็คือพูดง่ายเลี้ยงไม่เชื่อง นะครับเลี้ยงหมาจะเชื่องกว่าอย่างหมาผมยังเชื่องเลย เลี้ยงไว้เนี่ยมันรัก นะครับนะผมเนี่ยมีหมาอยู่4 ตัวบางแก้ว2หมาไทยอีก2มันเชื่องนะรักเจ้าของ นะครับ ตีมันยังไงมันก็ไม่ว่านะ มันมีความซื่อสัตย์แต่งูเห่านี่ไม่ได้หรอกเผลอแล้วมันฉกเลย นะครับ เวลาไปหาเสียงบอกโอ้ยนะจะเป็นฝ่ายค้านจะไม่เอาประยุทธ์เผด็จการสักพักนะ ปรากฏมีสัก30 ล้านไหม นะผมพร้อมขายตัวอันนี้เป็นข่าวลืออีกนะไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ แล้วเวลาอภิปรายคราวที่แล้วเราจะเห็นบางคนเนี่ยโอ้โหมันไอ้พวกงูนี่มันเห็นความหน้าด้านของมันแล้วมันโอ้โหมันจบผมเนี่ยไม่ได้ว่าใครในข่าวลือนะ มันโอไปยืนอยู่พักหนึ่งไปนั่งอีกพักแล้วไปพูดโอ้โหนะครับเนี่ยนี่คือประเทศเรานะ คือเงินมันซื้อได้หมดนะพวกนี้มัน นะ งูเต็มสภา ไม่สนใจนะครับ คือคนพวกนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะฮะก็ถึงบอกแล้วว่านักการเมืองบางคนบางพรรคเนี่ยโอ้โหมัน ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับไม่รู้จะไปเปรียบกับอะไร นะบางคนก็บอกว่าเปรียบกับเหี้ยก็สงสารเหี้ยเพราะเหี้ยมันก็ยังมีประโยชน์นะ ยังทำประโยชน์อะไรได้ไปเปรียบกับหมาก็สงสารหมา นะครับเพราะหมาก็ยังมีคุณค่า แล้วพี่น้องประชาชนคิดว่านักการเมืองพวกงูเห่าขายตัวรับจ้าง ยกมือเนี่ยควรจะไปเปรียบกับอะไรดี ก็ไม่รู้จะเปรียบกับอะไรนะเปรียบเหี้ยก็สงสารเหี้ย เปรียบหมาก็สงสารหมาอีกหมามันยังมีความคุณงามความดีแล้วพี่น้องว่าไง